มายำกัน อันนี้ปลาแฟนยายกินเหลือนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งด้วย เสร็จละเพื่อน ไปกินกัน แทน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  สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ เห็นปะอะไรเนี่ย หญ้าตั๊กแตน ยายจะมาเก็บหญ้าตั๊กแตนไปทำยำขนมจีนกิน เยอะมาก ข้างนอกบ้านยายยิ่งอวบใหญ่เลยเนาะ เยอะเยอะ นี่ ทั้งนั้นเลยนี่ ดูดิยอดนี่ หู เอาไม่เยอะหรอก ยายจะไปเก็บผักชีลาว เลยมาแวะเอาอันนี้หน่อยหนึ่ง ผักในสวนก็มีแต่ผักสลัดแหละตอนนี้ แรดิชก็น่าจะแก่หมดแล้ว อู้ นี่ตรงนี้ ดูเพื่อน เดี๋ยววันหลังยายจะลองผัดดู ยังไม่เคยผัดเลยยาย เคยแต่ไปใส่แกงส้มอะไรอย่างเงี้ย อร่อย โอ้ย ยิ่งเก็บยิ่งเพลินไป นี่มันทั้งนั้นเลยนี่ เป็นดอกไม้นะคะเพื่อนๆ มันขึ้นเอง ดู ดู มีคนบอกว่าให้ถ่ายชัดๆ ยายก็ไม่รู้ว่าชัดแค่ไหน ยายก็ถ่ายให้ดูบ่อยเนาะ ไม่รู้ว่าชัดแค่ไหนอีก โอ้ย ไม่ได้รดผักในนี้ โอ้ย เดี๋ยวเก็บผักก่อน เดี๋ยวค่อยรด ในบ้านผักต้องรดทุกวัน ต้องแรดิชไปดู มันแก่หรือยัง ถ้าจะกินก็ในไอ้นั่นก็มีอยู่นะ ไอ้แรดิชอะนะ ในร่องแครอทมันก็เริ่มโตแล้ว กินได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก่อน พักยกแรดิชก่อน <laughs> แรดิชพักยกก่อน เนี่ย นี่ผักมาจากเมืองไทยบ้านเราเนี่ย เขาเรียกอะไร กรีนคอสอะไรเนี่ย อู้ อันนี้ เพื่อนๆ เอ้ย ปู่ย่าตายาย แรดิชนะคะ มันน่าจะแก่แล้วแหละ จะไปยำไอ้นั่นกิน ขนมจีน ผักชีลาวปีนี้ข้างนอกยังไม่ขึ้นเลย โอ้ย นี่มะเขือเทศ ข้างนอกยังไม่ขึ้นเลย ผักชีลาว เอาแต่ข้างในกินนี่แหละ เด็ดยอดไปเขาขึ้นใหม่ ไป เอาไปแค่พอกิน ดูสิ โหระพากะเพรายาย โอ้ย จะได้กินไหมปีนี้ ไม่กระเตื้องไม่อะไรเลย แมงลัก โหระพา ดู มาเก็บเล่นๆ มาเก็บเล่นๆ ไป ให้ยายขอรดน้ำแป๊บหนึ่งก่อน มัวแต่ทำความสะอาดบ้าน ทำนู่นทำนี่ก็เที่ยงละ มาเอาใบหอมหน่อยเพื่อน ใบหอม ใบหอม มันจะมาปลูกหอมอีกนะเนี่ย ตรงโน้นที่ยายถอนกินนะ ไป นี่ล้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ทำการเตรียมเครื่อง เดี๋ยวยายจะลวกขนมจีนก่อนนะคะ มายำกัน อันนี้ปลาแฟนยายกินเหลือนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งด้วย นี่พริกป่นใส่ลงไป น้ำปลาร้าใส่ลงไป โอ้ย น้ำปลาร้า ขี้เกียจลงไปเอา ลงใต้ดิน <laughs> น้ำปลา น้ำตาล ผงนัว น้ำมะขามเปียก เพิ่งจะต้มนะคะ มะนาว เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องลงไป ปลา กุ้ง ปลาหมึก ง่ายๆ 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 ยำขนมจีนหรือก้อยวะ ทำก้อยหรือทำยำ ถ้าก้อยจะใส่ข้าวคั่วไปด้วยเนาะ เออ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ อร่อยเหมือนกันแหละเพื่อนๆ เนาะ เป็นไง ชุย ก็เทใส่ชามนี้นั่นแหละ <laughs> ลืมเปิดไฟ น่าอร่อยไหมเพื่อน ไป เสร็จละเพื่อน ไปกินกัน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มากินกัน โอ้ย กี่โมงแล้วเนี่ย บ่าย 2 แล้วมั้ง ใช่ไหม เดี๋ยวกินนิดนึง เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดแล้ว ไลฟ์สด FC ชอบถามยายว่า กินข้าวเวลาไหนเนี่ย มื้อไหนเนี่ย นี่แหละ มื้อเที่ยงตอนบ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 2 ก็ 1 ทุ่มบ้านเรา บ่าย 3 ก็ 2 ทุ่มบ้านเรา กลางวันอย่างนี้ก็ไม่เข้าสวนหรอกเพื่อนๆ แดดร้อน อยู่ในร่มกำลังดี กำลังดี แต่เข้าแดด กรอบๆ มันๆ นะเพื่อนๆ คนถามว่ารสชาติเป็นยังไง กรอบๆ มันๆ คล้ายๆ ถั่วลันเตานั่นแหละ ยอดถั่วลันเตา ไม่มีน้ำซุปใส่ <coughs> ถ้าใส่น้ำซุปมันจะมีน้ำเยอะเนาะ วันนี้ดูท่าทางเส้นมันเหนียว ยี่ห้ออะไรล่ะ ยายไม่รู้ยี่ห้ออะไรหรอก ไปเจอแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นแหละ <laughs> ไปเจอแบบไหนก็ซื้อแบบนั้นแหละ ไม่รู้จักยี่ห้อหรอก ยังใช้ได้อยู่ ลูกเล็กโอเคอยู่ ลูกใหญ่น่าจะฝ่อแล้ว เมี่ยงขนมจีน ไปเพื่อน กินต่อไลฟ์สด คลิปมันยาวแล้ว คลิปมันยาวแล้ว เดี๋ยวหมดก่อน เดี๋ยวหมดก่อนไลฟ์สด <coughs> เส้นจะหมดแล้ว เหลือแต่เครื่อง ไป แก้เผ็ด โอ้ พุ้น โอ้ย อร่อย ไป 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 ไปต่อ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ